รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับสู่โลกใหม่ โลก
อาณาจักรฟังไจมันคืออะไรนะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ ถ้าอยากทราบแล้วเราไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ อาณาจักรฟังไจหมายถึงสิ่งมีชีวิตพวกเห็ดรา ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร ลักษณะสำคัญของอาณาจักรฟังไจคือ หนึ่ง มีโครงสร้างของเซลล์แบบเซลล์ยูคาริโอต มีผนังเซลล์คล้ายพืช แต่ไม่มีคลอโรฟิลล์ ดังนั้นสร้างอาหารเองไม่ได้ ดำรงชีวิตแบบปรสิต หรือแบบภาวะมีการย่อยสลาย หรือบางชนิด อยู่ร่วมกับสาหร่ายที่ต้องพึ่งพา เช่นไลเคน กินอาหารโดยการสร้างน้ำย่อยแล้วปล่อยออกมา ย่อยสลายสารอินทรีย์จนเป็นโมเลกุลเล็กและดูดเข้าเซลล์ สอง มีทั้งเซลล์เดียวและเป็นเซลล์ใยเล็ก เรียกว่าไฮฟา เมื่อรวมกลุ่มกัน เรียกว่าขยุมรา ลักษณะของเส้นใยแบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ เส้นใยมีผนังกั้น กับเส้นใยที่ไม่มีผนังกั้น สาม ส่วนมากดำรงชีวิตแบบย่อยสลาย บางชนิดเป็นปรสิต สี่ ผนังเซลล์มีสารพวกไคตินกับเซลลูโลสเป็นองค์ประกอบ การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจ หนึ่ง Fragmentation เกิดจากเส้นใยหักเป็นส่วนๆ แต่ละเส้นเรียกว่า คอยเดียสามารถเจริญเป็นเส้นใยใหม่ได้ สอง Budding การแตกหน่อ เป็นการที่เซลล์แบ่งออกเป็นขนาดเล็ก และนิวเคลียส และนิวเคลียสของเซลล์แม่แบ่งออกเป็นสองนิวเคลียส นิวเคลียสอันหนึ่งจะเคลื่อนย้ายไปเป็นนิวเคลียสของหน่อ เมื่อหน่อเจริญเต็มที่จะคอดเว้าขาดจากกัน หน่อที่หลุดออกมาจะเจริญต่อไปได้เรียกหน่อที่ได้นี้ว่า บลาสโตสปอร์ พบการสืบพันธุ์แบบนี้ในยีนทั่วไป สาม ฟิชชั่น เป็นการแบ่งออกเป็นสองส่วน แต่ละเซลล์จะคอดเว้าตรงกลาง และหลุดออกจากกันเป็นสองเซลล์พบในยีนบางชนิดเท่านั้น สี่ การสร้างสปอร์แบบไม่อาศัยเพศ เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่มีเพศที่พบมากที่สุด สปอร์แต่ละชนิดจะมีชื่อและวิธีสร้างที่แตกต่างกันไป เช่น เดียสปอร์ เป็นสปอร์ที่ไม่มีสิ่งหุ้ม ที่เกิดปลายเส้นใยที่ทำหน้าที่ดูสปอร์ ที่ปลายเส้นใยจะมีเซลล์ที่เรียกว่าเซเรกมา ทำหน้าที่สร้างคอนิเดีย เช่น แอสเพอร์กิลัส และเพนิซิเลียม สปอแรงกิโอสปอร์ เป็นสปอร์ที่เกิดจากปลายเส้นใยพองออกเป็นกระเปาะ แล้วต่อมามีผนังกั้นเกิดขึ้นภายในกระเปาะ จะมีผนังหนา และเจริญเป็นอับสปอร์ นิวเคลียสภายในอับสปอร์จะมีการแบ่งตัวหลาย ๆ ครั้ง มีส่วนของโปรโตพลาซึมและผนังหนามาหุ้มกลายเป็นสปอร์ที่เรียกว่า สปอแรงกิโอสปอร์จำนวนมากมาย ห้า การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ มีการผสมกันระหว่างสืบพันธุ์และมีการรวมตัวของนิวเคลียส ซึ่งรวมแล้วเป็นดิโอพลอยด์ และมีการแบ่งตัวในขั้นตอนสุดท้ายแบบไมโอซิส เพื่อลดจำนวนโครโมโซมลงเป็นฮาพลอยด์ตามเดิม สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้แบ่งเป็นสี่ไฟลัมคือ ไฟลัมไซโกไมโคตา เป็นราที่มีวิวัฒนาการสูงสุด โดยมีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง เซลล์เจริญอยู่ในน้ำบนบกและซากพืชซากสัตว์ สอง เส้นใยชนิดไม่มีผนังกั้น สาม ต้องการความชื้น สี่ ดำรงชีวิตแบบปรสิตและผู้ย่อยสลาย ห้า แบบไม่อาศัยเพศ สร้างสปอร์เรียกว่าสปอแรงกิโอสปอร์ แบบอาศัยเพศ สร้างสปอร์เรียกว่าไซโกสปอร์ ประโยชน์ หนึ่ง Receive of Source ผลิตแอลกอฮอล์ สอง Nigricans ผลิตกรดฟูตริก โทษทำให้เกิดโรคในพืชและสัตว์ สอง ไฟลัมเอสโคไมโคตา มีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง เซลล์เดียวได้แก่ยีน นอกนั้นเป็นพวกมีเส้นใยมีผนังกั้นและเป็นราคล้ายถ้วย สอง ดำรงชีวิตบนบก การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ สร้างสปอร์เรียกว่าคอนิเดีย ที่ปลายไฮฟาส่วนยีนจะแตกหน่อ แบบไม่อาศัยเพศ สร้างสปอร์ที่มีชื่อว่า แอสโคสปอร์ อยู่ในถุงเรียกว่าแอสคัส ประโยชน์ หนึ่ง เซชาโรไมเซตซีริวิซีเอตใช้ผลิตแอลกอฮอล์และมีโปรตีนสูง สอง นาคัส ใช้ผลิตข้าวแดงและเต้าหู้ยี้ โทษ เกิดโรคกับคนและสัตว์ สาม ไฟลัมเบซิดิโอไมโคตา มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง เส้นใยมีผนังกั้นและรวมตัวอัดแน่น เป็นแท่งคล้ายลำต้น เช่น เห็ดดอก สอง การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ สร้างสปอร์เรียกว่า คอนดิโอสปอร์ในคอนิเดีย แบบอาศัยเพศ สร้างสปอร์ที่สร้างโดยอาศัยเพศ สร้างบนอวัยวะคล้ายกระบอง หรือเบซิเดียม เรียกว่าเบซิดิโอสปอร์ ประโยชน์ใช้เป็นแหล่งอาหาร โทษ หนึ่ง ทำให้เกิดโรคในพืช เช่น ราสนิม ราเขม่า สอง เห็ดรา มีสารพิษเข้าไปทำลายระบบทางเดินอาหารตับหัวใจ สี่ ไฟลัมดิวเทรโดไมโคตา มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีเส้นใย ผนังกั้น สอง สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเท่านั้น โดยสร้างสปอร์ที่เรียกว่าโคนิเดีย จึงเรียกรากลุ่มนี้ว่า ฟังไจอิมเพอร์เฟกติ สาม แต่หากเมื่อใดมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะไปอยู่ใน เอสคอไมซีส และ เบซิดิออไมซีส ประโยชน์ หนึ่ง เพนิซิเลียมคริสโซเจนัม ใช้ผลิตยาปฏิชีวนะเพนิซิลลิน สอง เอสเพอร์กิลัสเวนิทีใช้ผลิตเต้าเจี้ยว สาม โอเรซีใช้ผลิตเหล้าสาเก โทษ ทำให้เกิดโรคในพืช สอง สร้างสารพิษทำให้เกิดโรค สาม ทำให้เกิดโรคในคน เช่น กลากเกลื้อน โรคเท้าเปื่อยหรือฮ่องกงฟุต ค่ะ ค่ะ ทีนี้ทุกคนคงทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าอาณาจักรฟังใจคืออะไร เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะคะ อาณาจักรฟังใจคือเห็ดราค่ะ ไม่ใช่การฟังเสียงการเต้นของหัวใจ